เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยถ่าย
วันนี้เราก็จะมาประกอบ อันนี้นะครับ นี่ เป็นเลโก้ไดโนเสาร์ อินโดมินัสเล็ก คุณพ่อก็จะเป็นคนไต่นะครับผมก็จะเป็นตากล้อง นะ พอไต่นะครับก็จะเป็นแบบนี้ นี่พอไต่คนเข้าไปนะ เรามาดูพ่อประกอบกันเลยนะครับ ผมก็จะมีจะมีคลิปแยกเป็นเป็น เป็นเป็นอันนี้ด้วยนะครับแล้วผมก็จะมีคลิปทีเล็กด้วยทีเล็กประกอบเนี่ยแหละ อันนี้จะอยู่ในห้องแล้วครับ มา ถ้าวันนี้ไม่สำเร็จก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าไม่สำเร็จก็จะผมก็จะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งมา ประกอบต่อ ผมชอบเล่นตัวใหญ่อะอินโดมินัสเล็กมันเป็นทีเล็ก เออตัวใหญ่เอาทีเล็กมาสู้กับอินโดมินัสเล็ก มันไม่มีตัวอื่นแล้วนะ มีแต่อินโดมินัสกับกับเด็กอะ ไม่เจอที่ไหนมาจะไม่ได้แล้วผมไม่บอกดีกว่าเดี๋ยวผม ผมไม่สามารถเจออินโดมินัสเล็กได้ไม่ใช่ถ้า ถ้าผมบอกผมไม่ได้ ผมมันทีเล็กไม่ได้แน่เลย ผมยังไม่มีทีเล็กนะผมยังไม่ตื้อ ไอ้ทีเล็กคุณไปดูจากน้องบีมได้นะเพราะว่าน้องบีมทำ
เอ้า
ฮะไม่อ่ะ
ไม่ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ก็จะเป็นเนี่ยเนี่ยแต่แต่ตรงเนี้ย
อืม
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวผมไต่ก็ได้นะ อุ้ยชิปลงไง เออต้อง เดี๋ยว เออต้อง
อืม
เดี๋ยวให้พ่อไต่ดีกว่าเดี๋ยวคุณคุณจะได้เห็น เออ โอ้ยากมากเลย มาดูต่อนะครับ เนี่ย เนี่ยพ่อ
ไม่มัน
ให้เกินมา
อืม
ให้เกินมา เออ ไม่เป็นไรเพราะว่ามันมีมือคนที่เกินมาไม่เป็นไรเก็บมือคนไว้นะ เผื่อเอาเป็นเป็นของแต่ง ผมจะมันมาอุ้ยพ่อไต่ได้ด้วย อินโดมินัสเล็กนะครับนี่
มันยืนไม่ได้ตรงนี้ต้องข้างล่าง
ไม่ไม่ไม่ยืนได้แต่ว่ายืนตรงนั้น ต้องยืนแบบพื้นแห้งๆอ่ะ
อืม
พื้นพื้นเหล็ก มันจะยืนได้เนี่ย เมื่อกี้น้องข้าลองยืนเมื่อวานอ่ะมันยืนได้นี่ไงยืนได้ ผมจะทำคลิปแยกไว้นะครับ พ่อเมื่อวานไปเจอที่ไหนมานะ
ร้านเพชรทอย
อ๋อ
แพททอย
แพททอยโอเค เมื่อวานเราไปเจอร้านแพททอยมานะครับ คุณอย่าเข้าไปตูนที่มีแมงมุมนะ
ปู่อยู่หน้าบ้านใช่ปะ
ใช่ อาปู
ข้าไปเข้า
อยู่ด้านบ้าน
ไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเคโอเค
อืม
เออคุณอยากเข้าโตนแมงมุมนะแมงมุมอ่ะ ไอโตนที่มีไดโนเสาร์อ่ะมันน่ากลัวมากเลยนะแมงมุม ผมรีบวิ่งหนีเลยตอนนั้นอ่ะแม่ผมอ่ะกลัวผมเอาแมงมุมมาตอนตอนนานแล้ว แมงมุมมาไล่แม่ รอบร้านเลยเออ นั่นแหละ ครับ แค่นี้แหละนะครับ เออบ๊ายบายท่านผู้ชมทุกท่าน ขอให้คลิปนี้มีประโยชน์ สำหรับทุกท่านที่มาต่อเลโก้ไดโนเสาร์นี้นะครับ นี่ ช่วงนี้คุณจะไม่เห็นคุณแม่ผมนะครับเพราะว่าคุณแม่ผมไปอบรม เออยี่สิบเอ็ดวันถ้ารวมวันไปเครื่องบิน ยี่สิบเอ็ดวันไปอบรมที่กรุงเทพยี่สิบเอ็ดวัน ไม่ใช่อบรมต่างต่อเรื่องแม่มั่วนะ แต่ไปอบรมเรื่องที่ทำงานใหม่ นะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายแล้วอินโดมินัสเล็ก บายบาย บายบาย โอ้ยลมนะเล็กล้มเลย บายบายนะคะท่านผู้ชมบายบายเร็ว ไอตัวนี้ มันได้ออกกล้องสักทีนะ อ๋อ บาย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  โอเคบายบายแล้วครับ Let's go.